ให้ข้าวสะอาดนะครับทำได้ยังไงนะครับ คลิปนี้นะครับมีคำตอบนะครับ โอเคครับอันดับแรกนะครับ เราต้อง รู้จากหน้างานที่เราเกี่ยวก่อนนะครับนี่
เป็นแค่เพียงผู้บ่าวหัวใจ เจ้าก็เลยบอก สนใจ โอเป็นแค่เพียงผู้บ่าว หัวใจก็น้องสนใจจะไปส่ง ยังไว้
โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดี FC ช่องเบนซ์รถไถแต่งซิ่งนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงนะครับ DC 70 ไม่ว่าแต่ DC 70 นะครับ ทุกรุ่นนะครับของคูโบต้าการปรับตั้งตะแกรงให้ข้าวมันสะอาดนะครับพูดง่ายๆนะครับ ปรับตั้งตะแกรงให้ข้าวสะอาดนะครับทำได้ยังไงนะครับ คลิปนี้นะครับมีคำตอบนะครับ โอเคครับอันดับแรกนะครับ เราต้อง รู้จากหน้างานที่เราเกี่ยวก่อนนะครับนี่ เกี่ยวก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับเป็นขั้นตอนไปนะครับ ถ้าหน้างานเราเป็นข้าวที่แห้งนะครับข้าวที่แห้งนะครับเราควรตั้งตะแกรงไว้ ที่ประมาณไหนนะครับนี่ครับ ข้อแรกนะครับหน้างานที่แห้งแล้วนะครับ ตะแกรงนะครับเรานอนลงไปเลยครับนี่นอนลงไปนะครับหรือ ก็ รูที่หนึ่งนะครับรูที่หนึ่ง รูที่หนึ่งนะครับง่ายๆเลยรูที่หนึ่ง แล้วมันจะสะอาดไหมทีนี้นะครับ ก็หลายคนก็คิดนะครับตั้งแบบนี้แล้วมันจะสะอาดไหมนะครับก็ขึ้นอยู่กับที่เรา ปรับตั้งพัดลมด้วยนะครับไม่ใช่ว่าตั้งแบบนี้แล้วข้าวจะสะอาดเลยนะครับตัวนั้นมัน เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีหลายเหตุหลายปัจจัยนะครับของคูโบต้านะครับที่ข้าวจะสะอาดนะครับ นี่ครับ ส่วนตะแกรงล่างนะครับตะแกรงล่างเนาะตะแกรงล่าง จากเดิมมานะครับมันก็ใหญ่นะครับใหญ่ ใหญ่นะครับใหญ่อยู่นะครับพอใหญ่แล้วนะครับใหญ่แล้วก็มี ข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีคือข้าวลงไวครับลงไว ข้าวลงไวร่อนได้ไวนะครับแต่ข้าวที่ออกมามักจะไม่ค่อยสะอาดนะครับแมนบ่ครับ FC เจ้าว่า นี่ครับ ข้าวที่ออกมาจะไม่ค่อยสะอาดนะครับ พอข้าวไม่สะอาดนะครับไม่สะอาด พอเราไปส่งข้าวออกนะครับนี่ครับ บัดเราไปส่งข้าวออกนะครับเจ้าของหน้ากะว่า ป้นเพื่องมาเนี่ยป้นหญ้ามาเนี่ยนะครับนี่ครับนี่คือสาเหตุนะครับ ของคูโบต้านะครับสำหรับไม่ว่ามือใหม่มือเก่านะครับต้องเจอกันนะครับ แล้ววิธีแก้นะครับจะแก้ยังไงนะครับแก้ยังไง นะครับ อันดับแรกนะครับถ้ามีงบนะครับถ้ามีทุน นะครับลงทุนเลยครับ ตะแกรงซิ่งเลยครับนี่ครับเหมือนเขาทำเหมือนเขาใส่กันนะครับ แต่สำหรับผมนะครับไม่ดีกว่านะครับไม่ เพราะอะไรนะครับ ถ้าตรงนี้เหรอครับถ้าตรงนี้ ถ้าสมมุติตรงนี้นะครับเป็นผมจะเอาเป็นตัวเดิมนะครับตัวเดิม ถ้าเราเกี่ยวหน้าแห้งก็ปรับนอนๆไปนี่แหละครับแต่เราจะเปลี่ยนแค่ตะแกรงตัวล่างนะครับ เปลี่ยนให้รูมันเล็กกว่าเดิมนะครับเพื่อ มันจะร่อนข้าวได้ดีกว่านะครับนี่ครับคือตัวนี้เลยครับนี่ เป็นตัวเขาแถมมานะครับกับรถเกี่ยวนะครับที่ซื้อรถเกี่ยวใหม่นะครับเขาจะแถมมา1ตัวนะครับ พูดง่ายๆก็ตะแกรงเกี่ยวข้าวโพดนะครับตัวนี้นะครับนี่ตะแกรงข้าวโพดนะครับ ก็ใส่ได้ครับ โอกาสที่หญ้าจะลงนะครับหญ้าจะลง หญ้าจะปนมากับข้าวนี่ก่อนจะมาถึงสกรู2นี่ ก็ประมาณสัก 10-20% นะครับหญ้ามาครับแตกต่างจากเดิมนะครับ จากเดิมนี่มันเยอะนะครับ โอกาสที่หญ้าจะลงนะครับ 10-20% เองครับ พอลองทำกันดูนะครับ ผมเห็นนะครับหลายคนนะครับหลายค่ายหลาย สำนักนะครับ ข้าวสะอาดก็จริงนะครับตัวนี้ผมไม่ได้โจมตีผมพูดตามความเป็นจริงนะครับที่เห็นมานะครับ ที่มาเกี่ยวแถวๆบ้านผมนะครับ ข้าวสะอาดก็จริงนะครับแต่เดินตามหลังนะครับเดินตามหลังนะครับ ข้าวนี่จะออกตูดครับออกตูดไม่ใช่ว่าตีไม่หมดนะครับออกเป็นเม็ดเลยครับออกเป็นเม็ดออกตูดเพราะอะไรนะครับเพราะเขา เปิดพัดลมแรงนะครับนี่ครับคืออีกหนึ่งสาเหตุนะครับส่วนการปรับตั้งพัดลมนะครับเดี๋ยวมีต่อคลิปหน้านะครับ เพราะเขาเปิดพัดลมแรงนะครับ ข้าวจึงสะอาดแล้วก็ปนไปด้วยนะครับ ก็ไม่ออกแค่เม็ดลีบนะครับเม็ดเต็มก็ออกนะครับถ้าเปิดพัดลมแรงนะครับ นี่ครับ ตะแกรงผมเดิมๆนะครับก็เปลี่ยนแค่ตะแกรงล่างครับ เป็นของที่เขาแถมมานะครับเป็นตะแกรงเกี่ยวข้าวโพดนะครับ แต่ตอนนั้นผมใส่อยู่แต่ตอนนี้ผมถอดออกเพราะว่า ปีก่อนไปเกี่ยวหน้างานมันเปียกนะครับมันเปียกพอมันเปียกแล้ว นะครับข้าวมันลงครับมันลงช้าครับรูมัน เล็กนะครับรูมันเล็ก นะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนชุดนี้นะครับนี่อยากเดิมๆนะครับ ก็มีสูตรประหยัดเหมือนกันครับ เป็นตะข่ายนะครับเป็นตะข่ายกลมนะครับรูก็ประมาณ กี่หุ่นนะครับก็ ตะข่ายกลมนะครับตะข่ายกลม ตะข่ายรูกลมๆนะครับเอามาตัดนะครับวางเลยครับวางถึงประมาณนี้นะครับนี่แล้วเราก็ยึด ใช้อะไรยึดก็ได้ครับให้มันอยู่นะครับมันก็ช่วยได้นะครับก็ มีค่าเท่ากับเราไปใส่พวกตะแกรงซิ่งนะครับแต่ประหยัดงบนะครับ ก็งบประมาณ ไม่ถึง50 บาทนะครับนี่ลองทำดูครับปีนี้นะครับ ลองทำดูนะครับแต่ปีนี้นะครับผมเอา แค่นี้แหละครับแล้วก็เปลี่ยนแค่ตะแกรงล่างก็โอเคแล้วครับ นี่ครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับนี่ ครับโอ้ครับมาพูดถึงนาน้ำนะครับพอนาน้ำนะครับนาน้ำไม่ใช่ว่าจะปรับตั้งตะแกรงไว้แบบนี้นะครับนี่ ไม่ใช่ว่าจะปรับตั้งตะแกรงไว้แบบนี้นะครับมันไม่ใช่นะครับ เราต้องนี่ครับ คลายน็อตตัวนี้ออกครับนี่ตัวในนะครับหนึ่งตัวนะครับ คลายออกเฉยๆครับส่วนตัวนี้เอาออกเลยครับนี่หมุนออกเลย หมุนออกนะครับ ผมจะบอกไว้ตรงนี้ก่อนถ้าเปิดมากก็ไม่ดี เปิดน้อยก็ไม่ดีนะครับสำหรับเกี่ยวนาน้ำนะครับ นี่คือเปิดออกมากครับนี่รูสุดท้ายเลย ตั้งนะครับแน่นอนครับ ข้าวยังไงก็ไม่สะอาดนะครับผมจะตั้งไว้ประมาณรูที่3นะครับถ้าผมเกี่ยวนาน้ำนี่ครับถ้ารูที่2มันก็ รูที่2นี่ก็ได้นะครับก็ได้อยู่นะครับ แต่นะครับรูที่2นี่ ถ้าเราเปิดพัดลมแรงนี่มันจะออกตูดไปหมดเลยนะครับ นี่ครับผมก็เล่นอยู่นี่ครับ1 3นี่ครับรู1รู3เนี่ยครับนี่ ไม่รู1ก็ รู3ครับแบบนี้นะครับ รู3นี่ส่วนมากจะเกี่ยวนาน้ำนะครับนี่ ส่วนรู4นี่ไม่เล่นแล้วครับ นี่ครับ โดยรวมก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับการปรับตั้งตะแกรงนะครับ คลิปต่อไปนะครับเป็นการปรับตั้งชุด พัดลมนะครับให้เหมาะกับหน้างานนะครับที่เราเกี่ยวนะครับที่เราเก็บเกี่ยวนะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเบนซ์รถไถแต่งซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณครับ